สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ ทุกท่านเซียนนักพนันเกาจิ้งทุกท่าน วันนี้ครับอยู่กับผมครับเกมบาคาร่าห้อง E01 ฮะ sagaming กับไพ่สวยๆฮะเพิ่งสับใหม่ๆสดๆซิงๆเลยนะ วันนี้ทุนไม่เยอะฮะฝากมา 20,000 อยากได้สัก 5,000 พอนะ ก็จะขอเน้นเกมเร็วไปเลยครับเปิดแรก Player 5,000 ครับผม 5,000 ครับผม ง่ายๆชิวๆไม่ต้องคิดเยอะ คิดเยอะทำไมปวดหัว เอาเวลาไปนอนไปเที่ยวดีกว่า หมายแรกลุย15โอ้โห เอาว่ะ5โอเค5สวยโอ้โหหมายแรกบวกครับผม บวกแล้ว 5,000 บวกแล้ว บวกแล้วครับบวกแล้ว บวกแล้ว 5,000 ครับ เหมือนเดิมครับขวัญใจ Player ของพี่ขออีกไม้หนึ่งนะ 10,000 เลยอะชิวๆ Player นะพี่นะ ขวัญใจพี่ ขออีกไม้หนึ่งนะขออีกไม้หนึ่งนะ อ้าวหาวมา หาวมาก็ต้องบวกอะงานเนี้ย5 4มาโอ้โหปอก9จบครับ จบเลยโคตรโหดวันนี้แม่งมากับดวงครับ2ไม้2ไม้บวกหมื่น2ไม้บวกหมื่น ยังไง ไปต่อหรือจะพ่อซ้ำนี่ ขอเลือกเป็นพ่อซ้ำนี่เด้อไปเลยเด้อบวกแล้วบวกแล้ว